สวัสดีค่ะขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดเผยปฏิกิริยาน้าของชมพู่หลังตำรวจเค้นสอบ สี่ ชั่วโมงสีหน้าชัดเจนวันที่ ยี่สิบเก้า มิถุนายนภายหลังจากที่นางสาวสมพรหลาโพให้ข้อมูลกับเจ้าหน้าที่เสร็จเรียบร้อยทีมข่าวมีโอกาสได้สัมภาษณ์นางสาวสมพรเปิดเผยว่าวันนี้สหวิชาชีพได้มาเชิญน้องโอมและน้องน้ำมนต์ลูกชายทั้งสองคนไปพูดคุยข้อมูลเพิ่มเติมโดยตนได้ไปนั่งรับฟังอยู่ด้วยซึ่งตนจับใจความที่เจ้าหน้าที่สอบถามน้องโอมได้ว่าในวันที่ สิบเอ็ด พฤษภาคม หกสาม ที่ผ่านมาน้องโอมไปไหนและทำอะไรบ้างซึ่งน้องโอมก็ตอบว่าเล่นเกมโทรศัพท์อยู่ที่บ้านไม่ได้ออกไปที่ไหนเจ้าหน้าที่ไม่ได้ถามเรื่องเวลามากนักเพราะคงคิดว่าเด็กจำเวลาที่แน่นอนไม่ได้จากนั้นได้สอบถามว่ามีใครโทรศัพท์เข้ามาที่เบอร์ของนายชัยพลบ้างหรือไม่ซึ่งในวันนั้นก็มีแค่แม่น้องชมพู่ซึ่งเจ้าหน้าที่ใช้คำสลับกันไปสลับกันมาอย่างเช่นถามว่าน้องโอมเห็นพ่อแม่อยู่ที่บ้านตอนไหนซึ่งน้องโอมก็ตอบว่าเห็นแค่แม่อยู่ที่บ้านในช่วงเช้านางสาวสมพรกล่าวต่อว่าสำหรับคำถามที่เจ้าหน้าที่สอบถามน้องน้ำมนต์นั้นก็คล้ายๆกับที่ถามน้องโอมแต่หลักๆคือเจ้าหน้าที่พยายามถามว่าเห็นพ่อและแม่เมื่อไหร่ซึ่งน้องน้ำมนต์ตอบไปว่าในวันที่ สิบเอ็ด พฤษภาคมที่ผ่านมาเจ้าตัวเห็นแต่น้องโอมผู้เป็นพี่ชายเท่านั้นเพราะในวันนั้นเจ้าตัวตื่นสายซึ่งคำถามที่ถามถึงพ่อแม่นั้นถามสลับกัน หนึ่งถึงสอง ครั้งอย่างไรก็ตามตนคิดว่าการที่เจ้าหน้าที่สอบถามข้อมูลลูกชายว่าเห็นตนและสามีหรือไม่ตนมองว่าเจ้าหน้าที่น่าจะต้องการเช็คพิกัดของตนซึ่งยอมรับว่าไม่กังวลเท่าไหร่นักด้านนายชัยพลวิภาหรือลุงพลให้สัมภาษณ์ว่ากรณีที่เจ้าหน้าที่ตำรวจเชิญตัวลูกชายทั้งสองคนของตนไปสอบปากคำในวันนี้ตนก็ไม่ได้รู้สึกกังวลใจแต่อย่างใดเพราะส่วนใหญ่ตำรวจจะสอบถามลูกชายในประเด็นวันที่ สิบเอ็ด พฤษภาคมว่าลูกๆของตนทำอะไรอยู่และอยู่ที่ไหนบ้างลูกชายทั้งสองคนก็ไม่ได้เครียดหรือกังวลแต่อย่างใดส่วนประเด็นที่นายพิษณุพรถูกเจ้าหน้าที่ตำรวจเรียกไปสอบปากคำวันนี้ตนก็ไม่รู้ว่าถูกสอบเรื่องอะไรส่วนกรณีที่นายนรินทร์ได้รับการประกันตัวแล้วนั้นตนก็เพิ่งทราบข่าวและไม่ขอแสดงความเห็นแต่อย่างใดทุกอย่างขึ้นอยู่กับหลักฐานของเจ้าหน้าที่ตำรวจส่วนช่างวาและช่างโด่งที่เป็นพยานในคดีของน้องชมพู่นั้นตนก็เพิ่งรู้ข้อมูลนี้ก็ขอไม่แสดงความคิดเห็นอะไรมากคาดว่าทุกอย่างน่าจะขึ้นอยู่กับหลักฐานของเจ้าหน้าที่ตำรวจที่สอบสวนกันมาขอขอบคุณข้อมูลจากสยามท็อปปิกขอบคุณค่ะ